คนเรา ค้นหา มุ่งแสวง ทางพ้นทุกข์ ในสมัยที่บังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทีปังกร คือมีดาบสตนหนึ่งที่ชื่อว่าสุเมธดาบสเนี่ยเป็นผู้ที่ ออกบวชเป็นเพศฤาษี เป็นคนหนุ่มร่างกาย แข็งแรง ได้ทรงอภิญญา มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทีปังกรเสด็จมา ถึงที่ มีประชาชนทำถนนเพื่อให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จผ่านแต่เหลือช่วงหนึ่งที่ยังสร้างไม่เสร็จ สุเมธดาบสได้ถามชาวบ้าน ว่าใครมาใครไปทางที่นี้ท่านถึงได้พัฒนาถนนก็บอกว่าจะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมายังขาดอยู่ช่วงหนึ่งท่านจงไปทำเถอะท่านอยากจะทำ สุเมธดาบสก็เลย เอาใช้มือตัวเองมีอภิญญามีฤทธิ์อภิญญาเนี่ยก็คือ มีอิทธิวิธีมีฤทธิ์มากท่านเป็นฤาษีมีฤทธิ์มากเป็นผู้มีอภิญญา ที่ประโศก เจโตปริยญาณ บุเพนิวาสานุสติญาณทิพจักสุและอาสวัคยานรู้ การเข้าถึงอาสวะกิเลสคือไปนิพพานได้ผู้มีอภิญญา เพราะว่าเป็นผู้ที่ อยู่ในโคตภูบุคคลนั่นเอง ท่านก็ใช้สองมือ เอาดินโถมดินจน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาถึงก็ยังสร้างไม่เสร็จ ประชาชนก็ยืน ถวายฟาร์มอัญชลีสักการะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยดอกไม้แต่ท่านยังสร้างไม่เสร็จสุเมธดาบสก็เลยเอา ลำตัวตัวเองนอนพาดนอนคว่ำเพื่อให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จทั้ง พระอริสาวก 400,000 รูปเดินผ่านพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเห็นสุเมธดาบสแล้ว ทรงระลึกชาติดูในข่ายพยานว่าบุคคลนี้เป็นใครก็คือผู้เป็นหน่อเนื้อพระชินสีผู้มีความปรารถนาในพุทธภูมิคือตั้งใจที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนกับเรา ก็เลยกล่าวคำต่อ ศรัทธาที่อยู่ ในบริเวณนั้นว่าถ้าบุคคลใดยังไม่สามารถบรรลุธรรมตามเราไปได้ก็ขอให้ติดตามเป็นเหมือนเรือสำเภากับสุเมธดาบสท่านนี้ไปอีกสี่อสงไขยกับแสนกับสุเมธดาบสนี้ผู้มีอภิญญามากซึ่งเป็นฤาษีมีใจปรารถนาพุทธภูมิจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีนามว่าโคตมะ เนี่ยคือสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงและพระองค์เสด็จไป ในการเดินทั้ง 400,000 รูปเดินผ่านสุเมธดาบส นี่คือความอัศจรรย์ใจท่านมีพลังท่านมีพลานุภาพท่านได้อภิญญาแต่ท่านไม่ใช่ฤทธิ์เนี่ยคืออภิญญาในพุทธศาสนา ต่อมาก็ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราท่านสร้าง เรียกว่าบารมีมา20อสงไขยกับแสนมหากัป ตั้งแต่ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีบารมี10ทัศจนถึงบารมีเต็มเปี่ยมท่านก็ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราคือใจจะติดตามผู้มีอภิญญา ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราแม้อยู่ 2,000 กว่าปีนี้ร่วงมาผู้มีอภิญญายังมีอยู่ ในพุทธศาสนาของเราเป็นเนื้อนาบุญนั่นแหละคือผู้มีอภิญญา